ทุกท่านตอนนี้สิกินข้าวนะ โอ้โห พี่น้อง ลาบปลามืดจัง ว้าว สวยงาม นี่มีผักแก้มมียอด ไอยอดมะกอกมีกระถินแล้วก็มีมะเขือพวง แล้วก็มียอดกระถินแล้วก็ปลาทอดนะฮะ นี่เมนูวันนี้ มามามากินข้าวกันนะครับวันนี้นะ
หลังกล้อง
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
อยู่เลย เอาอยู่หลังกล้องนะครับ
อยู่หลังกล่องบ่
เออเห็นแต่มือเลย
เห็นแต่มือก็ได้บ่ เอาไว้นี้อยู่กลางๆอยู่แท่นี้โต
เอาทุบ
เมนูเด็ดๆปิ้งปลาพี่น้องตอกให้เบิ้ลรถบ่ไปให้นี่แน่หน่อยบ่
ไว้เล็กน้อยเนาะ บ่บ่บ่
บ่ต้องบ่ อย่างว่ามันเลิกเรียนมันสิหิวข้าว โอ้ย บ่แนวกินมันบ่ มาทุกท่านกินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ได้ได้ ก่อนได้ บ่าย
เลยเลย
กินเลยกินเลย
สอง
สามโมงสี่โมงห้าโมงข้าวเช้าข้าวเที่ยงเทื่อเดียวเลยบ่แล้วได้เนาะ
เนี่ย
มา
สองคนนะใครแล้ว
ข้าเจ้ากินแล้วผม
เออ บ่
ใช่
อีพ่ออีพ่อเขาหน้าบ่
อ่า
เนี่ยจะได้ไปแนวกินเนาะ ได้ลาบปลา
บ่ได้กินแน่เนาะ
อืม
มื้อนี้เนาะ
นั่นแหละ
เอาน้ำซุปบ่เอามาสด
เดี๋ยวแต่สดก็สดโลด
สดน้ำซุปก็ได้แล้วเจ้าสิแซ่บได้นี่สดนี่ก็ได้นี่
นี่ก็ยานบ่เพียง
หอม หอมหัวคั่ว ครับ อืม หอมชอบส้ม ดีแล้ว
เอากัน
อืม
ไม่มากอกเขา
อืม อืม
หาตอนเช้ากินค่ำเนาะ
อืม ปลา ปลาทอด
น้ำซุป มาแล้ว
เผื่อแบบลื่นคอ ลื่นปื๊ด อืม ซุปหัวปลา อืม
บดย่ามมันโอ้ยกินเล็บ
น้ำแรงเหรอ
อืม หนักเลย น้ำในปลามัน มันกินกี่กระเดือน
อืม
มันมันข้าว
ใช่
อืมลองมาก่อน
อืมเห็นบ่ มันทอดนะเออกินได้หมดเอาทำไม
อืม ถ้าต้มถ้าต้มไม่ได้กิน
ไม่
กินเลือกกิน
อืม
คือถ้าต้มแล้วมันเปื่อยไง
น้ำปลามันตัวน้อย
นี่ไง หยอดมะตูมแซ่บมากเลยหยอดมะกอก มันเปรี้ยวๆมันตัดหนึ่งแซ่บ กินเถอะถ้าเป็นพิษคนให้เจ้ากินดอกขยันเจ้าบ่ยั่ง ไม่อยากเลี้ยงลูกคนเดียว
แล้ว
เหรอ อื้อหือแซ่บ แซ่บสมกับทาง
อืม บ่เติมน้ำก็เข้มนะมันผิด ตอนดิบมันบ่เข้มอ่ะ เกลือใส่สามเกลือเนาะ
พอขัวสุกแล้วมันเริ่มเนาะออก
อืม บ่ได้เฮ็ดดนเนาะ ลืมสูตรเพื่อน
ต้องมาเฮ็ดทุกอาทิตย์ก่อนเนี่ย
อืม
<laughs>
โยเป็นไปได้อยากลงบ่อใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่ๆมาก้อยแบบนี้
ได้
ก้อย
อืม
ตอนนั้นปาดเอาแต่เนื้อมัน
อืม
มาก้อยมดแดง
แม่นแต่ว่าวิธีเอาเอาจังได๋ของหมูอยู่ป่าใหญ่
แล้วนะ
ตกปลา
บ่กินเบ็ดเนาะ
กินอยู่ตัวน้อย
กิน
ตัวใหญ่บ่อยากปานใด
ขนาดไข่เนาะ
ซุ่ม ใส่ใส่โลใส่ สองตัวโลตัวละโลก็มี ตัวนั้นน่ะบ่ถึง
เอาแต่เนื้อมันออกมาก็
อืม
ขัดขั้นหมด หมดนาว
พ่อบอกอย่าเพิ่งกลับนะ
แล้วก็ครัว ไปยัง
เดี๋ยวหากับข้าวแรงไว้
<laughs>
อยู่เฮ็ดกับเขาแล้วคนบอก เนี่ย ความเห็นข่อยอยู่หาง
หึ
คือจำกัน
ทำไมรู้สึกว่ามันรูดลงอ่ะ
เออ กล้องจะรูดลงเหรอ ไม่ได้แล้ว <laughs> กล้องงุบลง อืม ขากล้องจะบล็อกเลยเธอ
อ่ะ
อืม
ของของเจ้าได้มันมันคอย
เอารูดลงแล้วนี่ โอเค เดี๋ยวว่าได้รูดลงอีก คุยไปคุยมาตามลงตามลงว่ะ
ยังวะ ไม่ได้ดูด้วยนะเมื่อกี้เลย
เฮ็ดเฮ็ดเป็นปูสาดนั่งกินหิมสะ
อืม
เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดบ่ ไอ้ กินแล้วก็ อย่าล้างมือ
ล่าง
อย่าล้างมือลงในสระเด้อน้ำมันสิเน่าเออ
ผิดกันบ่ ผิดกันบ่ ได้กัน เจ้าอาบเด้บ่บ่ เจ้าอาบก็บ่เอาน้องไว้บ่น้องว่าบ้านนั่นเว้ยบ่
<laughs>
อืม
น้อม
คือตะมึนเขียวเห็นหน้ามัน เนาะมาดังเนาะ
อืม
อร่อย เต็มที่นะ มันกินน้อยหรอ อร่อยไหม ต้องให้มาทุกอาทิตย์เลย
อืม
อยากอาทิตย์ทุกวันเลย
อืม
ไปสิเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ที่มาหาแต่ปลา
หากินเนาะ
งานบ่ทำบ่ต้องกินยัง
ต้องรสจัดกว่านี้จักหน่อย
เผ็ดเนาะ
อืม
ไทยลูกโดดกับว่าซั่นคันอันเดียวลูกโดดอ่ะพริกอันเดียว อันเดียว
เออเออ
โอ้
คันมาก
สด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 ๆเลย
สดๆเลยหั่นอยู่ต้นนะ
หวาน เด็ดจากต้นกินกับหวาน
เด็ดค่าต้นเลย
หวานมันสุกแล้ว
<laughs>
อ่ะ
นมน้ำ
นี่ ใบก็มันสิกัดกัน
อืม
อืม
เอามือเม็ด
อืมลูกโดดไทยก็ได้ อืม อร่อยจริง อืมมะเขือเปราะ
มันบ่เผ็ดนี่มันสุกแล้ว
อร่อย พ่อครัว
เราเรามีแต่ทอดเรา
อร่อยจัง
บ่แซ่บจังได๋บ่ายสองนั่น
<laughs> อร่อยจริงอร่อยจริง
โอ้บ่ได้กินง่ายๆเด้ การเฮ็ด
<laughs> นี่ดีเลยเบิ่งขั้นตอนแล้วโอ้ อันไปซื้อตลาดกะ บ่ได้เว้าเขาดอกมันมันรสชาติมันยังบ่ถึงเนาะเขาเจ้าเฮ็ดแบบที่เว้าแหละ บางอย่างเขาก็
มันเป็น
รวบรัดขั้นตอนรส
เป็นปลาบด
คือตำเขาก็ใส่เครื่องบด
อืม
มันก็บ่หอม มันก็เฮ็ดเองอย่างนี้เขาตำ
อืม
พริกขั่วหัวหอมบางทีเขาก็บดเขาบ่ได้ตำเพราะว่าเขาเฮ็ดหลายเด้เขาสิมานั่งตำมันก็บ่ไหว
อืม โอ้
เขาเฮ็ดขายเนาะ เขาเข้าใจอยู่ แต่ว่ากินได้อยู่
บ่ทันเนาะ
อร่อยอยู่
อะไรเบิร์ด
แต่จะเอาแบบรสชาติแบบ แท้จริงแบบนี้มันต้องเฮ็ดเองลงมือเอง
original เนาะ
อืม
หายาก
โอ้โหแซ่บอิ่มแล้วครับ
ใส่ปลาสดนำเด้อ
ขึ้นมาจะบอกแล้วก็กินเลยเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่ได้กินง่ายๆแล้ว
เอา สวัสดีครับ อร่อยแซ่บ
สวัสดีค่ะ
โอ้บึง ข้าหมอยังมี
อ้วน
สุดจัดประหลัดบอกพี่น้องมือนี้
อืม ไปทำหน่อยแห้ง
ของแท้อร่อย
มัก
อืม
โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
เตรียมงานทีนี้
ใช่